มามัางกรทองมาแล้วจ้ามัางกรทองมาแล้วจ้าคนไสไปเออ,อจะถึงมังกรทองทุกรอบไม่เคย ผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ไปอยู่ในเกมดาร์เรนแฮกสองนะครับผมตารางการจ่ายก็คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับผมว่าเราเล่นให้ดูรอบแล้วนะครับผมอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ก็เหมือนกับดักก้อนอันเก่าเลยครับผมคล้ายๆกันเลยคล้ายๆก็เหมือนกันเลยดีกว่านะครับผมเหมือนกันเลยสิบทีไปทางนั้นไปสิบทีคล้ายๆกันเลยอืมอืม จะทื้ไปอืม,อม